สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องพลอยจะพามา
ตัดมะขาม
เก็บมะขามไปทำมะขามแช่อิ่ม วันนี้ลุยสวนที่บ้านค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูสิคะ มะขามของน้องพลอยกับพ่อจ๋าแม่จ๋า ดกหรือไม่ดกดูเอาเลยค่ะ วันนี้ลุยสวนค่ะ วันนี้พาลุยจ้า เอาขึ้นไปเลย ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะ
ได้ไหม
แต่เขียวอยู่นะ เขียวอย่านุ่ม
ขึ้นมายืน
ขึ้นไปยืนกับพ่อสิ
นี่
ไป
มายืน
ยืนฝั่งนี้
อย่าว่าหนูพิเรนนะคะ เออ เออ ยังแทงดาก
ออก
เออ ไป
นี่มะขามของเราค่ะ มะขามสวนเรา มะขามมีอยู่ห้าต้น สี่ต้น ห้าต้น แต่ว่า
ไฟเขียง
เหลือสามต้นค่ะ
ทำไมอ่ะ ยังไม่รู้เลยจริง
ได้ป่ะล่ะพ่อ
ได้ขึ้นไปแล้ว
อันนี้ต้นมะม่วงจ้า เพิ่งจะออกไปจ้าพี่น้อง นั่นนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละสวนยายนวลค่ะ อยู่แบบพอเพียงค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ กินบ่หมดก็ขายจ้า พี่น้องผู้ใดอยากได้มะขามแช่อิ่มกะทักมาเลยเด้อจ้าเด้อ อันนี้ล่ะค่ะ ดกบ่ดกกะเบิ่งเอาเด้อจ้า ของเฮาสิบ่ได้ฉีดยาค่ะ ปลอดสารเคมีค่ะ น้องพลอยพาย่างไปเบิ่งทางพุ้นลูกไป อ่ะ เดินไปทางโน้นไป เอากรรไกรมาแม่จะตัดนะ มา พาเดินรอบสวนก่อนก็ได้ค่ะ
แม่เดินเลยจ้า
เดี๋ยวพาดูจ้า จ้า จ้า นี่ มะขามค่ะ ตอนแรกนี่คิดว่าสิบ่ได้เป็นจังซี่เด้ค่ะนี่ เพราะว่าเพิ่นล้มจนเห็นได้ค้ำไว้ ฝนปีที่แล้วน่ะ ปีที่แล้วบ่มีหน่วยค่ะ มีบ่ได้บ่จักกี่โลเอง แต่ว่าปีนี้ ปีนี้พอใจอยู่ค่ะ ถึงสิบ่ได้หมดทั้งสี่ต้น ต้นหนึ่งก็บ่ทันได้ออกหน่วยเลย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ปลูกพร้อมกันแต่ก็บ่ออกค่ะ บ่เข้าใจคือกัน ผู้ใดมีความรู้เกี่ยวกับนี่ก็ซอยแนะนำแหน่เด้อจ้า ว่าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิออกดอกให้ปีหน้าเนี่ย เบิ่งเด้อจ้า จ้า อันนี้ก็สาเจจ้า สาเจของอยู่นี่ปลูกหลังเกษียณแล้วค่ะนี่ เกษียณแล้วก็มาปลูกค่ะ ปลูกปี 59 ค่ะ ปี 59 ความสุขของคนหลังเกษียณก็สิส่ำนี่ล่ะจ้ะ จ้า
หนักอยู่ขึ้นมาทอด
มาจ้า จ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเอาไปลวกเด้อจ้าเด้อ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นี่นะ คือมะขามที่เฮาไปเก็บกันบางช่วงเช้าจ้ะ เก็บมาปุ๊บก็เฮ็ดเลยค่ะ เพราะว่าสิได้เฮ็ดส่งกับเจ้า เพราะว่ายายนวลก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด เพราะว่ามื้ออื่นก็สิลงเกี่ยวข้าวจ้า จ้างคนเกี่ยวข้าวค่ะ นี่ล่ะจ้า คือหน้าตาที่เฮาเฮ็ดไว้ค่ะ อันนี้คือถังที่แช่น้ำปูนใส่จ้ะ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องพลอยนี่เด้อจ้า น้องพลอยจะได้มีกำลังใจปีนมะขามอีกรอบต่อไปจ้า สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ